ที่ส่วนงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นายวิรพงษ์คลังบุญครอง รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานในการปิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้เข้าอบรมค่ะ นายวิรพงษ์คลังบุญครอง รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์กล่าวว่าเพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนซึ่งภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นับวันจะรุนแรงขึ้นนะคะก่อให้เกิดเป็นมหันตภัยร้ายรวมทั้งการก่อวินาศกรรมด้วยทั้งนี้ภารกิจด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่เป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบโดยตรงบุคลากรทุกคนจึงต้องมีความพร้อมเพื่อรับสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งในการซึ่งในโครงการอบรมที่จัดขึ้นนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเสริมสร้างสมรรถนะและพัฒนาทักษะความรู้ของบุคลากรด้านการป้องกันเพื่อรองรับสถานการณ์ที่มีผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ ทั้งนี้ในการอบรมนะคะก็มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติทั้งการดับเพลิงเบื้องต้นแผนการผจญเพลิงเทคนิคการใช้เครื่องมืออุปกรณ์การดับเพลิงและมีการฝึกซ้อมในสถานการณ์จริงจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ค่ะ
ทุกท่าน ที่มีความจำเป็น